ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางธิตวัน ชแลมไทยสงฆ์นะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมืองรุ้งดอนอารางนะคะตำบลดอนอารางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กลุ่มของเราทอผ้าสีธรรมชาติค่ะ จะมีหลายหลายอย่าง ผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ ผ้าสิ้น ผ้าสิ้นตีนแดงสีเคมีก็มีค่ะ ถ้าลูกเพจถ้า ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่ โทรมาโทรมาถามก็ได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สอง
อ่ะเอาใหม่
อ่ะ
สาม
อ่ะอะไร
เอาใหม่นะ ถ้าสนใจโทรมาที่
ก็ ค่ะถ้าสนใจโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า สาม สี่ ค่ะ ถ้าหรือจะมาเยี่ยมชมก็ได้นะคะ มาที่หมู่บ้านดหมู่บ้านหนองไอ้ช้าง ตำบลดอนอารางค่ะ ถ้ามา มาที่ที่หมู่บ้านหนองไอ้ช้าง มันจะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ถ้ามาที่ ถ้ามาบ้านหมู่บ้านนวัดวิถีโคกลักก็จะอยู่ในชุมชนเดียวกันค่ะ ถ้ามาที่นั่นก็แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของโคกลักค่ะ อยู่ชุมชนเดียวกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ